อะไรนะแม่ ลุงติดโควิด แล้วพ่อกับแม่ก็เพิ่งไปกินข้าวกับลุงมาต้องกักตัว อย่างนี้หนูก็กลับไปหาช่วงปีใหม่ไม่ได้อะดิ ใช่ อยู่กรุงเทพก็ระวังตัวด้วยนะไอ้นุก ช่วงนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่งอกเป็นว่าเล่น ยังก็ออกลูกออกหลานเลยอะ
นุกพนักงานออฟฟิศธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายไปวันๆตลอด1ปีเต็มตื่นเช้าไปทำงานกินข้าวราคาจับต้องได้เพื่อเก็บเงินเพราะตั้งใจว่าหยุดปีใหม่นี้จะนำเงินที่เก็บส่วนหนึ่งพาครอบครัวไปเลี้ยงฉลองและพาไปซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆที่อยากได้แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่คุยกับแม่ไปล่าสุดแผนที่ตั้งใจไว้ก็พังไม่เป็นท่า
ฮัลโหลกบ อยากไปเที่ยวบ้านแก ไม่ว่างอะ นี่รับงานมาต้องทำให้เสร็จก่อนปีใหม่อะแก อ๋อเหรอ รับงานมาให้เสร็จก่อนปีใหม่ และไอ้ที่แกบอกกับคนอื่นว่าไปเที่ยวพัทยามันหมายความว่ายังไงวะฮะ พอเลิก ฉันกับแกเลิกคบกัน
เมื่อถูกเพื่อนทรยศอย่างกบทิ้งไปเที่ยวกับคนอื่นๆในบริษัทนุกจึงตัดสินใจ no สน no care ด้วยการฉลองปีใหม่ล่วงหน้าในห้องแคบสี่เหลี่ยมอย่างวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการทำงานของปีตั้งแต่พรุ่งนี้เธอก็จะหยุดยาวไปถึงปีใหม่ นุกจึงฉลองล่วงหน้ากับตัวเองด้วยการนั่งกินยำขนมจีนไปพร้อมกับดูไลฟ์ขายของช่องโปรดไปด้วย ตีน่าขายเกือบทุกอย่างเป็นช่องไลฟ์ขายของที่กำลังเป็นกระแสแรงแซงทางโค้งในขณะนี้โดยเฉพาะช่วงใกล้ปีใหม่นี้ดูจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษเพราะสินค้าติดอันดับขายดีอย่างกล่องสุ่มที่ถึงแม้จะราคาแพงถึงหลักพันแต่กลับมียอดขายถล่มทลายราวกับว่าเป็นของแจก
นี่เลยทุกคน ล่าสุดมีคนได้ทั้งกุญแจรถกับคอนโดติดริมน้ำไปแล้วนะ ไม่ซื้อได้ไงไหว แค่ 1,999 เองอะหมดแล้วหมดเลยนะ พิมพ์ F มาจ้า มารัวๆเลยจ้ะ เอาวะ ไหนๆก็ไม่ได้เงินเอาไปเที่ยวที่ไหนแล้วนี่ ลองลุ้นโชคใหญ่สักครั้งคงไม่เป็นไรมั้ง หนูนกจ้า มีของมาส่งแน่ กล่องใหญ่มากเลยนะ
วันต่อมาหลังนุกกลับจากออกไปซื้อของจำเป็นเสร็จในช่วงเวลาเย็นดูเหมือนในเวลาแค่วันเดียวกล่องสุ่มที่เธอสั่งตามตีน่าขายเกือบทุกอย่างนั้นจะมาส่งรวดเร็วทันใจ และดูเหมือนว่ากล่องสุ่มที่ได้จะใหญ่กว่าที่คิดจนนุกคิดในใจว่าต้องได้รางวัลใหญ่อย่างแน่นอน
ไม่ได้รถ ไม่ได้ห้องคอนโดริมน้ำ ก็ขอของขวัญปีใหม่เป็นคอนเสิร์ต Black God Seven ทีเหอะ เขาดาวคนเดียวขออะไรที่มันดีกว่านี้หน่อย
แต่เมื่อนุกทยอยแกะของในกล่องสุ่มอย่างใจจดใจจ่อนั่นเองสิ่งที่เธอทยอยหยิบขึ้นมาอย่างตื่นเต้นทีละชิ้นก็ต้องทำให้เธอหุบยิ้มลง เพราะค่ากล่องสุ่มมูลค่าหลักพันที่จ่ายไปภายในกล่องนั้นกลับเต็มไปด้วยของราคาหลักสิบมากกว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าอาหารแมวหรือขนมที่หาซื้อได้ตามเซเว่นอย่างมันฝรั่งถุงหมากฝรั่งและลูกอม
เฮ้ย อะไรวะ ของไม่สมกับราคาเลยนี่หว่า อย่างน้อยกล่องสุ่มหลักพันก็ควรมีเซรั่มนำเข้ามาให้หน่อยไหมอะหืยตีน่าขายเกือบทุกอย่าง เล่นฉันแล้วไงโว้ย วันที่ 25 มีแจกตัวละครฟรีด้วยเหรอหุยสายฟรีอย่างฉันต้องไม่พลาด โอ้ย มีแจกไอเทมอะไรบ้างเนี่ย อย่าได้ skin ใหม่จะแย่แล้วว่ะ
พอได้คอมเมนต์ลงไปในหน้าเพจร้านกล่องสุ่มด้วยความแค้นสมใจแล้วนุกก็ระบายความหงุดหงิดด้วยการเข้า Free Fire แก้เซ็งซึ่งเธอคิดถูก เพราะ Free Fire ตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษร่วมส่งท้ายปีใหม่ที่มีเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ไทยต้อนรับฉลองเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังมาถึงพร้อมด้วยไอเทมและ skin ต่างๆสุดตาสที่พอจะทำให้นุกเชื่อว่าการเขาดาวคนเดียวข้ามปีจะไม่เสียเปล่า
อย่ามาไปทางโน้นโว้ยอย่ายิงใครก็ได้ช่วยด้วย
นุก1314กระโดดขึ้นรถผมเลย คุณยิงเดี๋ยวผมขับรถให้ เร็วหน่อยไม่งั้นได้ตายคู่แน่
เฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ๆก็เอางี้เลยเหรอคุณเกมเมอร์เดอะเกรท
เจ้าของชื่อ Gamer The Great ใน Free Fire ยังคงชวนนุกเล่นอีกหลายตาจนผ่านไปหลายชั่วโมงนุกถึงได้ขอออกจากเกมพอเริ่มปวดตานิดหน่อย แต่ก่อนออกจากเกมเขาก็ได้หลังไมค์ทักมาพร้อมกับให้ ID Line แอดเอาไว้พูดคุยกัน นุกหยิบมันฝรั่งจากในกล่องสุ่มขึ้นมากินพร้อมกับแอดไลน์ Gamer The Great ไปก่อนจะส่งไปแค่สติกเกอร์ฝันดีและออกจากไลน์เพราะความเขิน
ยังไม่ตอบอะไรกลับมาสงสัยกลับเข้าเกมไปละมั้งไม่ปวดตาบ้างหรือไงนะ
นุกตื่นมาอีกทีปาเข้าไปช่วงเที่ยงขณะที่เธอกำลังเอาผ้าลงไปซักใต้หอแต่ตอนที่กำลังจะใส่น้ำยาซักผ้าเธอกลับเผลอหยิบผิดเป็นถุงอาหารแมวจนแทบจะหัวเสียต้องขึ้นไปเปลี่ยนแต่ตอนนั้นเธอก็เห็นป้านีกำลังนั่งทำหน้านิ่วเหมือนเครียดอะไรสักอย่างเมื่อเข้าไปถามป้านีบอกว่าแกเลี้ยงเจ้าดำแมวจรนิสัยหยิ่งอยู่ไม่เป็นที่เอาไว้หน้าหอพักแต่อาหารเม็ดที่ต้องคอยเติมให้ทุกวันดันหมดกระทันหัน
งั้นเอาของหนูก็ได้นะคะ หนูไม่ได้แอบเลี้ยงแมวนะพอดีหนูได้มาฟรีแบบไม่ตั้งใจอะค่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนูนุกถ้าไม่ได้หนูนุกเจ้าดำคงเมินป้าไปอีกนานเลยมาเร็วเจ้าดำมากินข้าวมามะ
หวัดดีแม่ ผมกลับมาแล้วนะ แล้วนี่คุยอยู่กับใครเหรอ
ก็นึกว่าจะไม่กลับมาแล้วนะไอ้เกรดหายหัวไปทีนี่แทบติดต่อไม่ได้เลยนะ
ชายหนุ่มหน้าตาดีที่ป้านีแนะนำให้นุกได้รู้จักก็คือเกรซลูกชายของป้านีที่ทำงานวิศวกรทำให้ต้องไปลงพื้นที่ต่างจังหวัดบ่อยแทบไม่ค่อยได้กลับบ้าน และที่สำคัญพอได้มีโอกาสคุยกันนุกก็ได้รู้ว่าเกรซลูกชายของป้านีก็คือคนคนเดียวกับคนที่รู้จักผ่าน Free Fire เมื่อวานตอนนั้นเองนุกก็เริ่มขอบคุณอาหารแมวที่แถมมากับกล่องสุ่มจากร้านที่เธอเพิ่งอาละวาดด่าไปเมื่อคืน พอกลับขึ้นมาบนห้องนุกก็กะจะหยิบขนมมันฝรั่งถุงห่อเดิมจากในกล่องสุ่มขึ้นมากินอีกครั้งและเมื่อเธอสังเกตข้างห่อมันเขียนไว้ว่ามันฝรั่งนำโชคซึ่งในแต่ละห่อนั้นจะให้ความโชคดีแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการงานเงินทองความรักซึ่งถุงเดียวที่เธอได้มานั้นเป็นถุงที่ช่วยเกี่ยวกับความรักให้สมหวัง ตอนแรกนุกเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อแต่เพราะวันต่อมาเธอเห็นป้านีกับเจ้าแมวดำหน้าหอดูรักใคร่สนิทสนมกันอย่างไม่น่าเชื่อ แมวดำจรที่ดูติดนิสัยหยิ่งไม่เอาใครตอนนี้กับทั้งดีทั้งอ่อนอาการล่าเริงเหมือนกับสุนัขที่แม่ของนุกเลี้ยงไว้ไม่มีผิด นุกจึงลองเข้าไปอ่านข้อมูลในเพจร้านเพื่อดูรีวิวก็พบว่าถุงอาหารแมวที่เธอได้มาในกล่องสุ่มนั้นคืออาหารแมวเปลี่ยนนิสัยที่ทำมาเพื่อตอบสนองเอาใจทาสแมวแต่แมวดันไม่รักตอบ แต่พอกินเข้าไปมันจะหันมาทั้งดีทั้งขี้อ่อนผิดไปจากเดิมซึ่งมีคำเตือนกำกับว่าไม่ควรให้กินบ่อยมากเพราะมีผลข้างเคียงคืออาจอ้วนกว่าเดิมได้ สินค้าในกล่องสุ่มที่ได้นอกจากจะมีทั้งมันฝรั่งอบนำโชคเรื่องความรักอาหารแมวเป็นนิสัยดูเหมือนว่าข้าวของอย่างอื่นที่เธอได้ในกล่องสุ่มก็ดูเหมือนจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไป ซึ่งมีทั้งดีกับไม่ค่อยดีเช่นน้ำยาซักผ้าสูตรพิเศษที่ใช้แล้วกลิ่นจะเหม็นเหมือนไข่เน่า แน่นอนว่านุกไม่รอช้าที่จะส่งไปให้กบกับพนักงานออฟฟิศคนอื่นๆที่ยังทิ้งเธอไปต่างจังหวัดยังเบิกบานไม่ยอมกลับบ้าน
เฮ้ย ทำไมเสื้อฉันมันเหม็นอย่างเงี้ย อีกบแกอย่ามาว่าแต่คนอื่นเสื้อแกนี่ยิ่งกว่าไข่เน่าอีกมั้งเฮ้ยหรือว่าเวรกรรมที่แกทิ้งเพื่อนอย่างอีนุกมันจะตามทันวันเนี้ย
หรือของกินอื่นนอกจากมันฝรั่งนำโชคก็ยังมีลูกอมที่อมแล้วทำให้พูดเก่งเหมาะกับคนขี้อายที่จำเป็นต้อง present งานหรือพูดในที่สาธารณะ นุกจึงเอาให้นิ่มน้องสาวของเธอที่ได้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยดังแต่ skill การพูดติดลบ2วันต่อมาเมื่อนิ่มพบว่าสอบสัมภาษณ์ผ่านจึงชวนพี่สาวมาฉลองร้านอาหารชื่อดังพร้อมกับให้นุกพาเพื่อนชายคนใหม่อย่างเกรซมาร้านด้วยเพราะเธอตั้งใจจะช่วยให้พี่สาวสมหวังเป็นการตอบแทน
จำไว้นะเจ๊ พี่เกรซมาเมื่อไหร่ เจ๊ก็แค่รวบรวมสติแล้วก็บอกชอบ เป็นไรวะ เขายังไม่ทันมาเลยเจ๊ก็เหงื่อตกตัวสั่นแล้วเหรอ พูดมากนะอีนิ่ม โอ้ย พี่ปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อยู่ๆนุกก็เกิดท้องเสียขึ้นมาอย่างหนักไม่ทราบสาเหตุแถมตอนนี้ของเสียอื่นอย่างเหงื่อก็ไหลออกมาไม่หยุด นุกถึงนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนก่อนเวลานัดเธอได้ลองของอีกสิ่งหนึ่งที่มากับกล่องสุ่มโชคดีนั่นก็คือหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วทำให้ผอมทันตาเห็น เพราะระยะหลังมานี้เธอไม่ได้เข้าออฟฟิศแล้วพอว่างเลยเผลอหาอะไรกินเยอะจนน้ำหนักขึ้นใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยได้ ซึ่งกฎข้างกล่องหมากฝรั่งเขียนไว้ว่าไม่ควรเคี้ยวเกินวันละ2อันและควรจะออกกำลังกายเพียงวันละ15นาทีเพื่อทำให้ได้ผลไวขึ้น แต่เพราะหมากฝรั่งนั้นรสชาติเหมือนขนมแถมเป่าลูกโป่งได้ทำให้เคี้ยวเพลินไปหน่อยรู้ตัวอีกทีก็เกินมาเยอะแล้ว ซึ่งสาเหตุที่เธอต้องลงทุนขนาดนี้เพราะวันก่อนป้านีก็นั่งซึมเนื่องจากเจ้าดำหน้าหอเริ่มกลับมามีนิสัยหยิ่งสืบไปสืบมาเธอถึงได้รู้ว่าอาหารในกล่องสุ่ม ไม่ว่าจะทั้งมันฝรั่งนำโชคลูกอมพูดเก่งหรืออาหารแมวเปลี่ยนนิสัยนั้นมีอายุการใช้งานแค่อาทิตย์เดียวนับตั้งแต่วันเปิดกล่องหรือเปิดห่อเอาง่ายๆคือเหมาะกับการใช้งานในระยะสั้นเท่านั้นและตอนนี้ก็ครบอาทิตย์พอดี แต่โชคดีที่ผลไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากและเกรซเป็นคนพาเธอมาส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาพอดี หมอบอกว่าเกิดจากการที่นุกนอนน้อยและออกกำลังกายหนักเกินไปประกอบกับเจอสารคล้ายไฟเบอร์ในร่างกายมากเกินไปจนทำให้อวัยวะภายในทำงานผิดปกติ แต่เหตุแท้จริงโดยไม่มีใครรู้ว่าถ้าหากนุกเผลอเคี้ยวหมากฝรั่งผอมอีกครั้งเดียวตัวหมากฝรั่งที่คิดค้นโดยตีน่าหญิงสาวที่เบื้องหน้าทำอาชีพแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง แต่ความจริงแล้วเป็นปีศาจร้ายทุกๆใกล้ปีใหม่เธอจะทำสินค้าที่เป็นกระแสนิยมโดยอาศัยความอยากได้อยากมีของมนุษย์ แฝงสินค้าปีศาจไปด้วยอย่างแนบเนียนไม่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่อย่างรถบัตรคอนเสิร์ตหรือแม้แต่สินค้าที่คาดไม่ถึงอย่างหมากฝรั่ง
ชิเสียดายจริงๆนึกว่าจะได้วิญญาณของหญิงสาวมากินรับเขาดาวปีนี้พร้อมหมอนี่ซะอีก แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็อิ่มพอละ <laughs>
สุดท้ายแล้วถึงแม้มันออกจะแปลกไปสักหน่อยแต่สรุปว่าเขาดาวปีนี้ของนุกเธอไม่ต้องฉลองคนเดียวในหอพักอย่างที่คิดเอาไว้ตอนแรกเพราะมีเกรซมาฉลองเป็นเพื่อนด้วยเกรซยังบอกอีกว่ารู้เรื่องที่นุกแอบชอบและอยากเขาดาวปีใหม่กับเขาด้วยแล้วส่วนคนที่บอกไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นนิ่มน้องสาวของเธอนั่นเอง
ไอ้นิ่มนะไอ้นิ่ม ที่แบบนี้ไม่ต้องใช้ลูกอมพูดเก่งก็ปากสว่างได้เชียวนะ
เมื่อกี้นึกบ่นอะไรหรือเปล่า เราฟังไม่ถนัด
อ๋อเปล่าหรอก อีกชั่วโมงจะเขาดาวข้ามปีแล้วนะ หาอะไรทำดีอะ
ถ้างั้นมาเล่น Free Fire ข้ามปีกันดีกว่า ทบทวนความหลังตอนเจอกันครั้งแรกในนั้นไง